สบายดีทุกคนยินดีตอนรับทุกคน,คออนก็ซื้อซอนอุลองสานสบายดีป้าเคยแม่จันนี่หัวแม่เท่าโอมาขันเครียดแล้วก็ไปเงื้ยงทุกมือเลยข่อยมักเงื้ยงเลยซื้อข่อยมาก,นนมากินใส่เบิึงดูได้ไหลายบ่ะไอโบ่หลายไปไหนมาเนี่ใสโอ้กล้าหลายตัวไอโบหลายไปไหนมาเนี่นึงโอ้ทุกคนเบิ่งหน้าตาเครียดไปได้เยอสะสบได้ก่อน เป็เบื้งตัวย่อยชิงง้ในใอญ่ด้หลายบ่ทุกคนแต่มันได้บ่หลายเลยล้าเป็นยังไงคือมือแรกๆที่เอามาโอ้ได้หลายแค่ไหนเปลี่ยนโคมเปลี่ยนโคมอันนี้มันอยู่ในเงินขวาน้องอู้ทุกคนโคกในยนึงตัวย่อยตากเครื่องซักเครื่องกลางคืนโคมนี้ไม่ค่อยเก็บไฟไปหัวเปียกหมดละหอนไปไปเขีย,ยนมืเอเราออดีเด้อลดน้ำหนักดีเด้ ใส่อันนี้่อยนหนจะเฮียอยู่บนไหนบนนึงกินข้าวแล้วกต่ย่อยจะพ่องกินเลนหงำเนอะโอ้โสกีกูเครื่องเยะมันจะได้อยู่บ่าเหรอเนาะไปอยากกินเคืองฟางกปแล้วที่ไปซอกเคืองฟางมันยืนอยู่แถวนั้นเดี๋ยวไปรอแถวๆอยู่บนบนไนแดงกันไปบทีมันค่อยกันสุกเดย์สุกกระเทืองตัวสุกนงำตัวสุกิงไห้อาหารบ่อย ตุกเฮงโตตึงเนี่ยนะฮะจับเครียดโอ้สู้กับเสียงเพียงดิจ้าเออสู้อยู่แล้วค่อยมันสิ่งนี้เหรอวะค่ะฮันละวะจะเก็บมือละดิเก็บคู่มือเออเก็บสามมือซ่อนละเดี๋ยวดิข้องเขาคือบงงามข้องพอสดป่ะยังว่าเลยมืออื่นคอยชี้ได้ใส่ฟุ้นก่อน พอสดใสฟุ paid, <Mas jogo. S 2> ้นนีอยังบริใสฟุ้นของเขาจะใสบริเาใสน้อยเดียวยังก็บ่งดูฟุ้นนะงไหต้องจิมแล้วก็เซร์ฟุ้นเอออยู่นี่เหียดน้อยมันหลายเหดนี่บเห็นมเหดน้อยมีอยู่ตัวเหดใหญ่ดเดเห็นเห็นเรเดดเไว้่ดเห็นมันเ่เห็นบ ไปทำตัวโยยบอใส่เห็นแล้วปะไปไปเนี่เห็นแล้วปะเมื่อกี้ก็อยู่มืออลไรแต่ว่าคือตดนไปอยู่โปรยจ่อยตัวนี้น้อยนึงบุ้นดิจิตายเขียดขาครัตัวนี้ไม่จัดนะมันแซบตัวนี้เฮ้ยแต่ตีนมันคือเสีย กระติงก็อยู่หันลังบ่บัมีนิ้วตีนกอตีนสัน้นบ่มันบ่มีนิ้วตีนม,มันน่าจ,จะถึกยังงับป่ะวะปลาทูข้างบ้านมีการกินกันนิดนึงนะทุกคนหากินง่ายดีอยู่แถวรังสานแบบยื้อเฮือนกับมี่ให้กินนะนะก็เคเห็นอยู่ว่ะคุณผองหืมโอ้เห็นไปไปค้างไป มื่อก uhm. ี้ขุไปครั้งเนแล้วเดี๋ยวบอกฝีเก็บท้องเลยมาก่อนรูข้างเหียดหลายอยู่มึงต่อยย่อยมาเห็นเราไปเทยหรววะเอ้าไปแล้วดิมันไปละค่่จะโดนคนไปเราค่อยๆย่างมันเดี๋ยวบอกมันกินมักอยู่แถวๆนี่แล้วเมื่อกี้อยู่แถวนี้นะเบื่อเลยตัวใหญ่อยู่เดีเมื่อกี้นี่นั่นน่ะอืมแถวนี้เิหลายกว่างงูนะเดี๋ยวเห็นบอกเออ โอ้โนี่เขียดอีโมเขียดนี่มันโตใหญ่กว่านี้เลยธรรมดาแต่ว่าทรัมปนี่มันพอดีแล้วเพราะหยาดมันหมายแห้งไร้ก็ดีเลยนี่คั้นฝนตกในนึงนี่แท้คั้นฝนตกอันนะฝนตกช่วงวันไหนใกล้ใช้แรงในนึงนี่แห้งออกดีตอนช่วงอัานควยอ่น ตอสนสนน้ำแปดเดือดเกาแหงไล่ตัวไฝนตกนะหงมาการอยู่นีเจมาการตรุวก,กระตันอยู่นี่ตองแห้งเลยคือมือขนมามือทำยี่เท่าน่ะไร้ไร้ป่ะย,ายา่างนะข่อยแบบบ้ได้ยางไก่ซะนัก็เดียวลุกไปเดียวดังไปเดียวลุกไปเดียวดังคบมันหลายนะบางทีนี่คุ้บปลาเด็นนี้กำสามโตววันเดียว,ยว,ยวคน <ง S 1> หลายคนบ่มาเอาเลยกิโลหลายอยู่ดิเนตัวนี่อ่ะ ให้กิดใจในวันนี้เอาข้องมาบอกข้าก่อนโอ้ยไม่ได้เอาส่วนนี้นี่เอาโลดเอาโลดทุกคนนุ่งหิ้นอีกละโอุ้ยได้ตัวนี้ตัวนี้จับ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 ค้อนนี่เขียนคำจับนี้เอาอยู่อันนั้นก็เอานีูดมือแล้วเห็นปะนี่นี่นีาจับกดขนโอ้ยเนาะเขียนเนาะ อันนี้เจ็ดครับโอ้นี่เด่นอยู่เราค่อยเห็นอีกละมาไหมวันนี้เอ๊เราค่อยเห็นอีกแล้วเนี่ยนี่อ่ะเสือครองก่อนก็บวชขาเลยเลยอ่ะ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 เนี่ยจัดแล้วแถวนี้นี่โอ้ยโอ้ค่ะเอ้เจอกอีต้นมาเนี่ยเห็นบีชีวิตที่ดีเลยเอารถนะบอวบอาบปล่อยปล่อยปล่อยตัวเองตัวทษออย่างนี้คุณพี่นี่ตัวนี้อีทุกคนเห็นบ่นี่นี่ทุกคนเห็นบ่นี่นี่คือมีตัวนี้เองบ่เอาบ่ะตูตัวนี้เอออเารถอะไรเนาะ ไอยจับเขียดมากกว่าจาอีกนะนี่ตั้งใจบวจับนะฮึอน้อยพูดเจ้าก็ไดหน้อยเฮ้หน่อยว่าเอาก็ได้ตั้งใจบวเอาน้อยเฮ้น้อยว่าดิเอานี่น้องอูเห็นอีกแล้วทุกคนเห็นปะไงวะนี่ อืมโคชับประนั้นตัวจริงจับจริงไงนี่คุบตัวนี้จับยากเดยดจับ,บ <คำ S 1> ละจับให้ค่อยเดี๋ยวนี้อ่ะจับให้ค่อยเดี๋ยวนี้มันเอาง,ง่ายมันจึงโบโ,โบลน์โบเสียเอาบางเสือมันกินนั่นเนาะมันคุบเป็นแบบกำใหญ่ๆแล้วมันจับยากนี่อันนี้นนไไนตัวนี้น้อยทุกคนตัวนี้เห็นบ่น,นี่ตัวนี้นะอู <c oughs> ้เห็นอีกตัวนึงอยลู่แถวนี้นะเมื่อกี้นหอกิ่นสามภาษาบ้านกระเพอได้กลิ่นดีดิแมีน ไอสุกก็กินก็นอกเครียดอันนี้เนาะตัวเนี่ยว่าอันนี้ตัวป well ิ้งวะตัวเนี่ยว่าอันนี้ตัวห้อยวะตัวห้อยอันเดียวว้าตัวห้อยตัวงูเสียงงูก็ตุ๊ดตุ๊ดเมื่อกี้นะเนี่ยเออกี้ก็เดือกมันบอกเออนี่ข่อยเห็นหลายตัวอยู่ดิตัวงูอุ้ยมันลงไปแล้วนี่ข่อยเห็นหลายตัวอยู่ดิอูเมื่อนี้เมื่อนี้ข่อยเห็นสามตัวละเจ้านึ่งเสียงมันคืออันนั้นเนาะมขี้กระเดือกมันบอก เออเสี่ยงมันสี่คืออันคือโตอันเด้อหู้เลยแจ่แเสจริมันเสี่ยงงูเออเห็นปะเหยียดขาคำํำอันนี้ไม่จันาไม่จันว่าแทบไปจัดว่าลักษณะทานางทายะอนี่ยค่อยหู้เลยเดยมันเขียดยัง <c oughs> นี่ <c oughs> เห็นอีกตัวนึงแล้วเหยียขาคำํำนี่ทุกคนเห็นปะนี่นี่ นี่ข้ากัานะอาต่ยอยเยอ๊ะเข่าแคมน่องพคนเราเป็นยังไงคักขาเออสำนี่คุดีคักนี่ระวางเลยมันก็ะตัมขาติ่มได้ทุกคนอุ้ยตัวน้อยเพราะว่ตัวนี้นะน้อยหลายเจ้าผมต้องเอาเนาะ โอ้ไม่ทุกคนอันนี้ก็เชี่ยขาคำต่มันตัวน้อยพูดนี่นะตัวโบให้เอานี่ตัวน้อยพูดนี่ฮะนี่โอ้ไม่ทีเป็นตัวแบบนี้เลยอันนี้ก็ตัวน้อยพูดนี่โบเป็นตาเอาตัวนี้กระตูซ้ำค่อยเห็นเหรอตัวนี้แล้วมึงตัวเมื่อกี้ก็เอาได้กันจันเจออะไรเขาแบบเลือกเอาสมิ่งกับโบเอาซ่านี่นี่สมิ่งได้เอาเน้อยพูด พอดีเลยนี่พอดีเลยได้ไงแค่น่ะนะไปซะมาแล้วอ้อควมเหนื่อยก็ถึงาเอาปางกิลายนุ่คนเอ้ยบางันเต้นทุ่มตำทุ่มตำมึงไหมบางคนชิยู่แบบนี้แหละเหาก็จับเอามันก็คูนอยู่เลยมันเห็นแสงไฟเอาไหมซึ่งอยู่นี่นี่ตัวมันนี่เห็นเขแย่ตัวใหญ่แล้ว เช็ดดีโมยคุเห็นบ่นี่นี่อาคักนี่นี่ตัวนี้เห็นป่ะสนี่เสนี่เห็นอยู่อ่าหันละอาสามันละอือออได้เนาะ ทุกคนบมต้องดราม่าเด้อว,ว่าเออแบบนั้นเนี้นี้อันนี้เป็นวิธีชีวิตแท้ๆ,ๆทุกคนเอากินมันมันกินเหงาเป็สะวิธีชีวิตวัฒนจักรของชีวิตอยู่บ้านน้องอูเขาเจ้าก็หาได้บ่าหากับบได้กินอู้เห็นละเห็นละสองโตะทุกคนนี่เอาตัวจับเอาคำมันแท้ โอ้มือเก่านะกินมานเนาะนี่เห็นบอกตัวนี้ก็ได้วั้กับเก่งเนาะแค่เห็ดเดือกเก่งไหมแค่ใหญ่แท่ตัวนั้นก็ได้ข้อเฮี้ยนี่ข่อยเราเบื่อตัวย่อยดิโอ้ยลงมือทำไปดินี่เี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยูนี่ละได้อยู่อ่ะเดี๋ยวอยู่นี่อีกอ่ะแล้วลยยืนี่อ้าอยู่คนละกราก็้าวเห็ดเนี่ยเสร็ล้วบอตัวนี้ก่อนโอ้ยเนี่ย ยังเจ้นเจ้นอ,อยู่พี่อเอ,อแาแม,ม่โคมอยู่ในหันคันธีมาน่โคมอยู่ในหันแต่โคมมันเปิดอันนี้มันจีโรออันนี้ทุกคนคันเอาเนี่ยได้ค่อยเยอะไกลแล้วอ้าเขาก็ไปก้านนี่มเมราบอกแม่เจ้ามากน่ะตุ้ยแม่แม่ค่อยมากแตแม่เจ้าจม,มาก อ่าเมย์คอยกระมักที่จริงตัวออกกระตุกมากเขาจะเอานะเมนกระตุกมาใส่ตั้งงานทุกคนอันี่เป็นตัวชีลอทุกคนมันชิยู่แบบนี้แหละกลางคืนก็นจชอบออกมาห้ากินส่วนลายสักลางคืนมันจะออกมาห้ากินนะทุกคนดิเห็นแล้วหนึ่งตัวซาดึกนี่นี่โจโตัวกระหมากใช่ไหมล่ไปแล้วคุ่นคุ่นคุ่ณไปเรียบร้อยมึงไม่กลางคืนนะ พวกตัวง,งูมันงอยหัวออกมานี่ออกมาจากขี้ดินมึงั้ยอันนี้เป็นงูแล้วนี่เดอ้องูเล่าขวบุพเพศนี่โอโ้โหออกมาดูใช่ไหมออกมาทากินเครียดบ่นี่นี่ปลาสุกมาแล้วได้เลยสวัสดีพ่อแม่พี่เนาะขนาดไฟบัวแหงอันนี้สุกเอาวันตีุดิบเลยจะว่าเขียนบัวแหงเนาะอืชสักอยู่ ทัานใต้ไฟเซมกับวงเฮวหักขาละหักแล้วหักหมดละหมูบอกเนาะหักคือว่าบูเข้าไปเลยตัวบห้ากูเกือหัแล้วเออไฟเอออู้ยังเงี้ยก็ไฟอือก็ว่าแล้วเออว่าแล้วไฟแฟดกันได้นะเนาะอือไฟนี่น่ะลำคานได้เมื่อกี้เอาไปเอาพระบงนี่ปลูกเนาะเอาบอกจีริดเอาไหมไฟเนี่มันต้องเนี้ยงคนเดียวไฟม่คนแมนว่ากันไฟเียงเี่ยงมาประทับกันแล้วมัน มันโบเห็นบเห็นจ่นนนนนนทุกคนเขียนข่าคำนี่ตูมันกระซีแอันี่เขียนข่าคำมันแทบเลยนะอ่ะม่จันเว้าวดอก <laughs> เคยไม่จันนี้น้อมการเคลียร์ดันไม่เท่าทุกมือนี่ดิก้ารออกกำลังกายได้แร้ได้กินน้ำมาเ้ามาเปล่านี่เหมือนเรื่อนใช่ไจิรออุ้น่ะตัวนี้ทุกคนมันก็อชิยูวเมีอะไ่ะไ,ไปแหละตัวนี้ก็ บูยอมไปซะอสิไปซะอ้จะเป็นเครียดเดี่ยทุกคนบูฮัวจิจ้อยน้อยนี่นี่จะเป็นตูน่ะนี่เห็นเนาะทำไมทุกคนอันนี้เป็นเครียดแบบเดี๋ยวบูฮัวนี่นะก็ะชิยอยู่แบบนี้แหละนี่เนาะทุกคนโอ้โหทำไมเจ้าเก่งเส้นนี้ปุ่น หลายไปเขี่ยอันี้นะ่ะมองไงหลายให้ได้มองแมลักมาสวีทกันยุ่งน้าห้องสองคนสองโตสองโตตัวพุกับตัวแมยทุกคนใช้เบื้องห่อยหลายให้หลายว่ะบองไม่ตัวคือหลายเนาะเออคุณอ่ะ <c oughs> แฟนมัดนี่นะ่ะแม้ก็เห็นคุ้ม เอาคู Ooh, iko, os, so. ่นได้นเอคู่เสือเงหมดแล้วาไปเอาคู่ดีไเห็นตยแกะเสือเสือหอมื่ออู้ตันนี้ตรงกเงี้ยอยากค่อยก็พออยากแต่ว่าว่ามีแนวใส่แนวใส่อเกไก่ขี้ขาด ปาดมันต้องบนหนิกวก็เอาเอาขอมาเลยเอาโคมน้องเลยชิดอาบนา้ำอีกเที่ยวนึงหมดมาท่านด้อ่านหนักเลยเอาวะไม่ได้อ่านหนักตั้งแต่เช้าหัว <c oughs> หไปไปยังยังวะเ,อเอ่ผยยังไปร้านโคร่ร้านโค,นโคแล้วมาโตแหงนอนเลย <c oughs> คือกันนอนกีบเจ้เพื่อเจ็บานกับซุกไข่ที่มันบุหงาไร เอาบนเดียวพอเลยนะสมบัติน่ะเก็บไว้ไปตำกินมา้งซยมันบ่มีหยามันังอยู่ออตตัวตัวัดตอนซวยระบูมีก็สุกมันสุแล้วมันลงลุ่มทุกคนเนมานทีบ้านก็ไม่เงี้ยนขนันจะเอาใบไม่มาใส่แห้งเต็มโลดมต้ง ไม่ได้แต่ว่าจริกินแบบกินหอยก็เมือนีจะเอามาใส่แต่ตอนเสาร์นะแต่ตอนแรกมาเอาหรือว่าตอนแรกใส่ตอนเสาร์อันนี้มันกินม่เขินมันกินแต่ว่าอันนี้บุ้มไม่น่องเขาฮะโของเพิ่อนนะนะก็คือบ่หายเขาฮะก็คือบ่หายเขาฮะอ้าวบ่หายเราคบเพิ่งคลิปหอดอกดีมากหอยจูบก็มีได้หน่อยเอาละเอาจจะหอยอ่าพ่อวะหรือว่าเอาอีกแต่ว่าไปแกะกันได้หน่อยเดียวก็แล้ว วันนั้นมันเลยเมื่อกี้ไปทางพุ่นกระไลเดินทางหนบอกรึเดินทางไหนทางเหนือไปด้วทางไหนทางนี้มีอยู่มาก่ินี่อันนี้มันบ่เหนียวมึงรึเตรียมตา้งแน่นบัดแรงในซุกเออสุกยังไม่ได้อาบน้ำตอน้พวกท่านได้อาบน้ำคือกอยอาบแล้วผมบุญลุกเหรอตั้งคนตั้งบ้อาบน้ำ เบิ่งอัเด้อปีงห so, ันส really ุกบญยานจีบอ่ยเนี да so sure uh, ่ยเตัวเองยานคนเดียวเออนทางหนาดสุกอือะไรนี้ยยานปีงลลงโบลงงมอกันย้อนขี้ยานปีงอ่ะบอลนี่โอวาน่าใสใส่กินกกิก็บิย่าเดี๋ยดึงออกแล้ก็เล้วนะ เยอะมากทุกคนแมนนี huh. Bye. Bye. Uh ่เ huh. ต็มยบร้อยไปเจียคุณไปเพื่อมีอีกเพ่นะราะว่าคันาย่างไปเบิ่งนะ่ิทสุดไปไปมองน้ำมันลายน้ซุกเนาะเตมอันนี้เอันนี้อพาเข่ามาการทุกคืนอยู่ได้ตอนนั้ เยอะมากเลยทุกคนโอ้ยยตาส่วนน้ำมันติดจับอยูนี้อันนี้แม่มันมักอยูแต่ฟังเต็มแล้วเต็มแล้วเมื่อวันนี้พอคือได้เงาบพอพอซะจนเต็มปีนั้นเอื้อมากับอายเอื้อยจนเต็มมันนั้นเลยสุก เต็มคู่แน่นเต็มคู่สี่ฮะเนาะเั็นแบบมัาแนนนี่แห้งสีไดาแล้วช่วงนั้นมันมีหน้าเน่าไม้เด็ดต่ำเน่าไม้ใส่วาซาลกินพวกเก็บเสียเสบแท้คันนี้ภาเกษตรใสรแห้งแสบปลาเอ้โบมีหัวกระสีเขาแต่บอกว่าผูกทีโบมีนหรอเหนเอามาถิ่มเชน้องมันจะมีละไปเมื่อละเขียวเขียวนี่เป็นน้ำอ้าเลิกแล้วมันบุคอยมี เดกกนอเนออ่อเาอไปอยู่เบิ้งตื่นไปไปเมือม่อเมือมามาา่อเมื่อเมื่อพี่น้องเต็ม,มได้หอยมาใช่ไหมทุกคนเดีย๋ยวเอาไปเซ่ก่อนเอาไปเซ่แล้วกับ้านนี้แล้วกัมืออื่นแลว้วค่อยแกะต้มแล้วก็แกะลางต้ตมแล้วก็แกะแล้วก็เฮ็ดตำกินแบบนั้นนะตำหอยอ๋อ mấy cái tập bụng mẹ tìm mẹ nó cái tay Kiệt nó nhau tay nào cái tay nào cái tay nào cái tay ทุกคนโตโตจีรอห้องเจ๊เจ๊เจ๊เดี๋ยว <c oughs> มันจะพึ ỏ, ่งปีกห้องนี่เห็นเนาะนี่มีอยู่ทางผูนี่ทุกคนได้เขียดอีโมยงงัยห่อตักแตนเลยทุกคนนี่นน ที่เรจักไปกับห้องตีนผูร่ะนี่ปลาบองเอบองดูตัวใหญ่ดีนะนนเนาะได้เนาะเปานคตรแบบตลอดได้นี่อือเอาทอกทอกไปมันต้องมีตัวตายตัวนึงเราคือซึ่งมีเงินหู้ตัวใหญ่ครับไป,ปต,ต้มสิครับขนาดนนนได้หลายอยู่ดิตัว,ต,วตัวมันฟัวออกรถน,น่าอุ่นนี่มันกระเมันฟัวออกตัวนี้นฟู เตยบนทัานตายหิยามันมึงดูเขียดได้ไรบ่ไปเท่ากิใส่น้องเขียดนี่เนาะเอาไปเท่ากิใส่กับเสือคลองไว้เบกยบนของเลยเนาะมาเกยมาเกยปะเกยปะเกยตกใจคิดว่าตกน้ำก็ออกว่ะเน่าละโอ๋ยเน่าแท้น้่ยบอกโอ้คํอู้ เดี ah ๋ยวอาไม่บอกกินไร้ไหมเอ้ยเขียดโอู้มือนปียมืดแล้วบ่ดี้น่ามืออื่นละปียกอะต่ามเอาแล้วบ่ดิสามมือซ่อนละสามมือซ่อนเราคนข้างมืดแล้วบ่ดิโอ้มืดดอกอ่าบักคักเนาะตรงไงคักขนาดพูน่ะไปเอาไว้เถอะแม่เฮ็ดอัน ปีงต่ำเจียวมื่ออื่นอาแซบขนาดทุกคนเมื่อคือนนี้อู้กับต้อยไปเอาหอยมาไง่ๆเฮียดอีเามามาล้างแล้วเล่าเห็นปะ <c oughs> ซ้อไอ้น้องมันไปคือชิวได้ยังเนาะโอ้โหห้าเบิร์ด <c oughs> ฟันจะไปองค์เฮียนบทันโอ้ยนีทุกคน เมื่อตัวเครียดเอามาเมื่อคืนนี้อยู่รองสารมือนี้มีหมอกหน่อยนึงบรรยากาศทุกคนนี่มีหมอกน้อยนึงอ่านอกเมื่อคืนนี้จะ่ะไปการกับตัวยโย่กับโตย้ยทุกคนพักกันเริ่มงามงามคนน่ะนี่เนี่ยคนโอ้โห หอมเริ่มงามแต่ว่าพักอันนี้คันมีแมงไมมมากินมันน่าจะเป็นตัวหอยอว่าเมื่อคืนมาการหอยเบิ้งก่อนหอยมากินพักรรยากศาเพื่อนว่าโอ้ยเฮ็ดอันเฮ็ดพักบางทีไยคือบอกภาพก,กินกระป้นเนาะบางมือ้อมันกระเบยากในทุกคนมันกระเบยากอันนี้ก็เริ่มเกล้า เริ่มแก่ละตรงนี้นีเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศบ้านน้องอูเอาบรรยากาศมาฝากทุกคนประมาณนี้อันนี้เริจะน้องิเอายานาไปแกงน่าไม้อันนี้บรรยากาศบ้านน้องอูเด้อถ้าเพื่อมาคลิปนี้เลยกดไลค์กดแชร์ like, กดซับสไคร้ subscribe. โอ้มาเจอระดาวนพักนพักเนี่ยพักพัดปลาอย่างไร้เส้ฟุ้นว่าตัวนี้ ามาติดกกันเนาะนี่นติดจังไสซเนาะหอมราบพอดีงามพอดีเอาไปไสอันก็มาชิ้ยุบหน่อยนึงนี่นี่มันยากยุบหน่อยนึงฝนตกชื้น mm hmm. สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อท้าพอมาคลิปนียาลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพ็่อกำลังใจให้เด้อบ๊ายบาย